เจอปัญหาทาแป้งแล้วเป็นคราบต้องเลิกทำสิ่งเหล่านี้ค่ะ สาเหตุหลักๆ ของการที่ทำให้ลงแป้งแล้วเกิดคราบเนี่ย อย่างแรกเลยที่คนทำพลาดกันเยอะมากนะเรื่องนี้ก็คือการที่ลงแป้งไปตอนที่หน้ามันยังเปียกอยู่ เช่นแบบสมมติบางทีคุณลงรองพื้นไป brush ครีมที่มันเป็นเนื้อครีมเป็น liquid อะไรเงี้ยแล้วหน้ามันยังเปียกๆอยู่เงี้ยค่ะ แล้วคุณตบแป้งลงไปเลย ปอกมันก็จะเป็นดวง แล้วมันก็จะไปยึดกับไอ้หน้าเราที่มันยังเปียกอยู่อะแล้วมันก็จะทำให้เป็นคราบ สิ่งที่เราควรจะทำนะก็คือว่าพอเราลงพวกชนิดครีมทั้งหมดลงไปแล้วใช่ไหม เราต้องรอสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งอะประมาณสัก1-2 นาที ให้เครื่องสำอางที่มันเป็นชนิดน้ำมาเซ็ตตัวก่อน แล้วเราถึงไปค่อยลงแป้งนะคะ พอคุณทำแบบนี้ปุ๊บอะหน้าคุณก็จะเป็นคราบน้อยลงมากๆ เวลาที่ลงแป้งมันจะลงแป้งได้เนียนมาก เพราะว่าด้วยความที่หน้ามันอะไม่ได้เปียกแล้วอะอย่างที่สองที่คนทำพลาดกันเยอะมากก็คือวิธีที่คุณลงนะคะ ปกติแล้วเวลาคุณลงแป้งฝุ่น แป้งพัฟ แป้งอัดแข็งใช่ไหมมันก็จะมีแบบบางทีคุณจะได้รับแถมมา มันก็จะเป็นพัฟที่อยู่ในตลับ แล้วพอด้วยความที่แป้งมันกองอยู่ตรงนี้เยอะใช่ไหม แล้วคุณไม่ได้เกลี่ยแป้งที่บริเวณพัฟหรืออุปกรณ์ที่คุณลงอะ่ะ แล้วคุณก็ตบไปเลย พอด้วยความที่อุปกรณ์มันเล็ก เราก็พยายามเกลี่ยมันใช่ไหมแล้วเราก็พยายามแบบลากลากปาดปาดให้มันเรียบ แล้วพอเราทำอย่างนั้นปุ๊บอะ่ะ มันก็เลยเจอปัญหาของการที่หน้าเป็นคราบนะคะ ส่วนวิธีที่ถูกต้องนะ เวลาที่เราลงใช่ไหมพอเรากดแป้งลงไปบนพัฟนะคะ วันนี้โบมาใช้ Powder Puff Pro ของ Shaun Zander Beauty นะคะ เนี่ยเนื้อแป้งมันก็จะออกมาพอดีประมาณนี้นะคะ ทีนี้วันนี้ที่พงเลือกใช้อันเนี้ยเพราะว่าด้วยความที่มันมีเน็ตข้างในแล้วก็ตัวล็อกนะคะ มันก็เลยทำให้แป้งอ่ะมันไม่ออกมากองอยู่ตรงเนี้ยทำให้เราสามารถกะแป้งในปริมาณที่พอเหมาะมากขึ้น ก่อนที่เราจะกดลงไปบนหน้าเนี่ยให้เราเกลี่ยแป้งก่อนอย่างนี้ เพื่อให้เนื้อแป้งเนี่ยมันกระจายตัวอยู่บนพัฟอ่ะสม่ำเสมอเท่ากัน แล้วเวลาที่คุณกดลงไปเนี่ย คุณจะสามารถลงแป้งได้ไม่เป็นด่างเป็นดวง ไม่ต้องลากไม่ต้องถูทำให้หน้าคุณเนี่ยไม่เป็นคราบ แล้วตัวอุปกรณ์เนี่ยมันจะช่วยได้มาก เพราะว่ายิ่งอุปกรณ์มันใหญ่ใช่ไหมอ่านเหมือน Powder Puff Pro ของ Shaun Zander Beauty เนี่ยมันใหญ่ปุ๊บพอคุณตบมันก็เลยกระจาย ตบแค่ไม่กี่ทีมันก็เรียบ อันเนี้ยมันจะมีข้อดีของมันก็คือหัวมันอะแหลม แล้วตัวเนี้ยเวลาที่คุณลงแป้งอ่ะมันเลยทำให้คุณอ่ะสามารถที่จะลงเข้าไปในซอกได้ด้วยที่พับที่มันเป็นทรงแบบเนี้ยมันจะเข้าไม่ได้คุณเห็นปะเข้าไม่ได้เพราะว่ามันกลม ซึ่งพัฟตัวเนี้ยมันจะมีขนชนิดพิเศษด้วยเป็นเขาเรียกว่า Supreme Long Hair Velvety นะคะ มันเกลี่ยแป้งอะไรก็ไม่เป็นคราบ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะใช้เหมือนกันเซตนี้นะ เซตลงแป้งยังไงก็ไม่เป็นคราบ no patchy ให้กังวลนะคะ เซตนี้ Make it last หรือ setting powder แล้วก็ powder puff pro ของ Shaun Zander Beauty เนี่ย กด message ด้านล่างได้เลยนะคะ สินค้าทุกตัวของ Shaun Zander Beauty สามารถลองได้ 30 วันเลย ใช้ไปเลยจากสินค้าจริงไม่ชอบสามารถขอคืนเงินได้เต็มจำนวนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ